Cat Duck Egg Egg
<laughs>
ไม่
เอาตัวไหนอีกครับ
Cow Pig
ว้า
House
ว้าเก่งครับ
Fish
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 อันนี้อ่านว่าคาร์ฟปลาคาร์ฟลูกมันก็คือ fish เหมือนกันนะแต่นี่ปลาคาร์ฟครับ
อันนี้ก็ fish
ใช่เอาหน้าต่อไปครับ
โอเค โอเค
เอา
นี่นี่
อ่าเอาเลย
Snake Frog Spider
อ๋อ
Squirrel Ladybug
จำได้ไหมครับ
Butterfly
อ๋อใช้ได้
Butterfly Frog
ครับ
Snail
ใช้ถูกต้องลูก
แล้วก็ Bee
เก่งเก่งครับทำได้อีก
อันนี้ก็ butterfly
อ่า fly แมลงวัน
Fly Fly อันนี้ไง
อ่า อันนั้นนะลูก beetle
Beetle
แมลงปีกแข็ง
แมลงปีกแข็งแมลงด้วงเออเออ
อ่า <laughs> เอาหน้าต่อไปครับ
ได้ยาก
ได้ไหมลองเปิดเลยดิอ่ะ
อืม
อ่ะ
Tiger
tiger เสือ
นี่ก็ tiger
อ่า
Giraffe
นี่รับไหมเนี่ยช้างอ่ะ
Elephant
เอาเก่งครับ
Elephant
นี่นี่ชื่อชื่อเมชื่อเม
One
ภาษาอังกฤษเมเมชื่อเมชื่ออะไรเมเลย
แม่เดีย
อ่า
เดีย
ดีอ่ะ
เดีย Monkey
โอ้ยเก่งครับ
พี่อันมาเล่นนี่ทีนึง
อ่าได้เลยนะมันมีกบ
ก็ฟักมันกันฟัก
อ่า frog อ่า
มาต่อไป
หน้าต่อไป
ประเดี๋ยวนี่ก็ monkey
monkey ไหมอันนี้แชมเปญซี
seven C
เอาคำว่าอะไรจำได้ไหมจำได้สักตัวไหม
Jellyfish
อ่าเก่งครับ
Here
ไม่หวานไม่ออกกัน <laughs> ว่า sea อะไรไม่รู้เดี๋ยวบอก
Water
sea cucumber <laughs> หวานไม่ออกเดี๋ยวบอกว่าปูปูปู
งานว่าไหม E double E L
เอวเอวเอวไหมอ่านไม่ออกโอ้เดี๋ยวผมว่ากับมันนี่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 คำนี้บอลได้อะไรส
ดาว
star เนี่ย
Starfish
อ่านี่อะไรลูก
Fish
นี่นี่นี่ dolphin อ่าเอาคำต่อไปคำต่อไปเอาตีได้ก่อนเอาตาตีได้ก่อนเลยตอบตัวเลยก่อน
Dolphin แล้วก็ โอ้
โอ้โห ไม่ได้ตัวเลยเอา เอาหมดแล้วเก่ง cock
Crocodile.
อ่าอันเนี้ย buff
Buffalo.
แข่ง
Kangaroo.
เออ bat
Bat ค้างคาว
เอาเก่งครับ bye bye ก่อนเลย bye bye เลย bye bye
นี่
อ่า
Lion. Fish.
ใช่ duck
Duck เป็ด นี่นี่นี่
แผ่น อันนี้อันนี้อะไรนกหูเลยเดี๋ยวโอเนอะโอ
โอน
โอเค bye bye
นี่
อะไรโคล่า
โคล่า
อ่า
เนี่ย
แพะอะไรแพะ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 อะไรเนี่ย goat อะไรก๊ก
Goat เนี่ย
camel
Camel.
อ่าโอเค
บ๊ายบาย